หลวงตาอยู่ข้างบนคนเดียวครับ
เช้าวันหนึ่งของเดือนกุมภาพันธ์ กำลังสงสัยตัวเองอยู่ว่านี่มันหน้าร้อนหน้าฝนหรือว่าหน้าหนาวกันแน่ หลังจากกักตัวอยู่บ้านเจ็ดวัน นี่คงเป็นอิสรภาพอันยิ่งใหญ่ ยิ่งกว่าทุบหม้อข้าวหม้อแกงตีเมืองจันทร์สมัยพระเจ้าตาก ไปวัดซะหน่อยเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นบ้าง วัดใกล้บ้านที่ยังไม่เคยได้ไปแบบจริงจัง ก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีสำหรับในเช้านี้ วัดพรประภานิมิตร หรือวัดเขาดินที่คนท้องถิ่นเขาเรียกกัน เดิมทีที่นี่เป็นสำนักสงฆ์นะ แต่ว่าตอนนี้จดทะเบียนขึ้นเป็นวัดอย่างเต็มตัวแล้วล่ะ การเดินขึ้นเขามาด้านบนสำหรับคนวัยลุงแล้ว ก็ต้องบอกเลยว่าปวดเข่าใช้ได้เลยแหละ ระหว่างสองข้างทางก็ร่มรื่นดี ต้นไม้เยอะ อากาศเย็นอยู่นะ ถ้าเปรียบกับที่นี่เป็นโรงแรม ก็น่าจะมีแผนก reception และนี่ก็น่าจะเป็น reception ที่น่ารักที่สุดของวัดละมั้ง เจ้าขาว ถัดขึ้นไปด้านบนก็น่าจะมีอีกหลายแผนกเลยแหละ เสียงแว่วๆมาแต่ไกลเลย ระหว่างทางเดินขึ้นก็มีพระพุทธรูป ตั้งอยู่เป็นจุดเป็นจุด เรียงรายกันระหว่างทางเดินขึ้นไป ถ้าพกเหรียญมาด้วย คงได้หยอดกันทุกซุ้มแน่ๆ
เดินจากข้างล่างมาจากวัดข้างล่างมาเหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย หลวงตาอยู่ข้างบนคนเดียวครับ
จากที่ได้คุยกับหลวงตา แกบอกว่า แกจำพรรษาอยู่ข้างบนเนี่ยแค่รูปเดียว ส่วนใหญ่จะจำพรรษากันอยู่กุฏิข้างล่างกันหมด และนี่ก็น่าจะเป็นแผนกต้อนรับ
แพนด้า
อีกแผนกแน่ๆเลย กว่าจะเดินมาถึงด้านบนก็หอบใช้ได้เลยแหละ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความแข็งแรงก็ต้องยอมให้หลวงตาเขาเลยแหละ หลวงตาบอกว่าข้างบนน่ะ มีที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทด้วยนะ ลองขึ้นไปดูสิ ถ้าหลวงตาไม่บอกก็คงจะไม่รู้เลยล่ะ ว่าข้างบนเนี้ยมีรอยพระพุทธบาท ถัดมาไม่ไกลก็เป็นที่นมัสการหลวงพ่อดำ พระพุทธรูปประจำวัดเขาดิน แอบคิดอยู่ในใจเหมือนกันนะ ว่าวัยสี่สิบกว่าๆเนี่ยต้องเข้าวัดกันแล้วใช่ไหม หรือว่าการเข้าวัด ก็ไม่เกี่ยวเรื่องอายุ ภาพในหนังไทยสมัยก่อนมีทั้งเด็กผู้ใหญ่และวัยรุ่นหนุ่มสาวไปเที่ยวในงานวัดกันดูสนุกสนานกันดีนะ แต่ในโลกความเป็นจริงก็ไม่รู้ว่าจะมีภาพแบบนั้นยังมีเหลืออยู่หรือเปล่า ลุงอันเดินขึ้นมาจุดชมวิวด้านบน มองเห็นไปไกลสุดลูกหูลูกตาเลยล่ะ ก่อนหน้านี้เคยสงสัยเหมือนกันนะว่าวัดบนยอดเขาอ่ะมันคือวัดอะไร ระหว่างขับรถกลับเข้าพัทยา บางคนคิดว่าจะไปวัดก็ต่อเมื่อตัวเองมีความทุกข์ แต่ก็แล้วแต่เหตุผลของแต่ละคนนะ บางคนมีความสุข ที่ได้ไปวัด จุดชมวิวจุดที่สองอยู่ไม่ไกลสักเท่าไหร่ เดินไปจากข้างวัดประมาณสักสองร้อยเมตร ระหว่างทางก็ เป็นพวกต้นไม้เป็นป่า จากตรงนี้ไปพนักงานต้อนรับรีเซพชันอีกจุดต้อนรับดีมาก ดุกว่าหมาข้างล่างอีก ยุงเพียบเลย แต่ก็ไม่แปลกใจหรอก เพราะว่าสองข้างทางมันมีแต่ป่านะ ขากลับลงไปข้างล่างยังเจอเจ้าขาว
ฮะ
ซึ่งน่าจะเป็นพนักงานต้อนรับที่คอยรับแขกและรับส่งแขกที่มาเยือนบนวัด
ส่งเหรอ
โบสถ์สีขาวที่ใครขับรถผ่านไปผ่านมาเส้นนี้ก็จะมองเห็นสะดุดตามาแต่ไกล บริเวณรอบๆโบสถ์มีที่กราบไหว้สักการะ ทั้งเกจิอาจารย์ ศาลตายาย แล้วก็ซุ้มเสด็จเตี่ย อากาศเช้านี้ร้อนอบอ้าวเหมือนกัน ดูทีท่าว่าวันนี้ฝนต้องตกแน่ๆเลย ภายในโบสถ์ประดับด้วยกระจกระยิบระยับเต็มไปหมดเลย วันนี้วันหยุดก็ยังพอมีนักท่องเที่ยวมาบ้าง สวมรอยเป็นช่างภาพไปเลย หลวงพ่อเงิน พระพุทธรูปองค์สีขาว ดูเด่นเป็นสง่าตั้งอยู่ภายในโบสถ์ สวยงามมาก บริเวณรอบๆโบสถ์ก็จะเป็นกุฏิ ต้องบอกเลยว่าใครที่มีความรักเรื่องต้นไม้ ต้องมาดูให้ได้เลย แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความรักแล้วเราก็คนเรานี่ก็แปลก รักได้หลายอย่างจริงๆ ได้คุยกับหลวงพี่ หลวงพี่บอกว่า ต้นไม้ที่วัดเนี่ย ทางวัดแบ่งปันให้นะ เรามีตู้ให้ร่วมบริจาคทำบุญบำรุงต้นไม้ เดินจากบนเขาลงมาแล้วก็เดินรอบๆโบสถ์ก็เหนื่อยอยู่นะ หาอะไรดื่มสักหน่อย แต่สงสัยจะไม่ได้กินแล้วล่ะ มาผิดวันซะแล้ว วันนี้หยุด ปานสารา โรงน้ำปานะ ที่จำหน่ายเครื่องดื่ม อาหาร และกาแฟ ใครที่รักกาแฟก็อาจจะชอบก็ได้ ลุงอันชอบคำคำหนึ่งของเพื่อน ที่มันชอบพูดอยู่บ่อยๆ ซึ่งฟังแล้วก็ เออ เข้าท่าดีว่ะ อาจจะฟังดูแล้วรู้สึกแปลกๆ แต่ก็ไม่ได้แย่ ซึ่งมาคิดๆแล้วก็เข้าท่าอยู่นะ ขอให้รักอยู่กับคุณ สวัสดีเดือนกุมภาพันธ์ครับ